สวัสดีครับ อันนี้เป็นดอกของ สาบเสือนะครับ สาบเสือหรือว่าบางแห่งก็จะเรียกว่าเสือหมอบนะครับ นี่ครับ เป็นวัชพืชที่แพร่กระจาย น่าจะเกือบทั่วโลกแล้วนะในโดยเฉพาะในแถบเอเชียนี่ มีทุกแห่งฮะ เข้าใจว่าเป็นพันไม้ที่นำเข้ามา จากต่างถิ่นนะฮะ ขึ้นได้ดีในป่านะครับ ดอกของมันนี่มีเมล็ดมากมาย พอเมล็ดแห้ง ก็กระจายไปในจุดต่างๆครับนี่ครับ แม้ว่ามันจะเป็นเมล็ด เอ่อเป็นพืชที่เรียกว่า วัชพืชนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว สาบเสือหรือเสือหมอบนี่ก็ยังจะมี คุณประโยชน์นะครับ ใบนี่ใช้ห้ามเลือดได้นะครับเนี่ยฮะ ใบของมันเนี่ยนะฮะ ถ้าเกิด ถูกมีดบาดหรือว่า อะไรบาดนี่เราเอาใบมันมา ขยำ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 นะอโปะก็จะเป็นการห้ามเลือดได้นะครับนี่ครับ ส่วนหนึ่งที่ผมรู้คือแค่นี้แต่จริงๆแล้วน่าจะมี คุณประโยชน์มากกว่านี้นะครับนี่ก็เป็น พันไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ อยากจะให้รู้จักครับมันเป็นวัชพืชนะฮะ สาบเสือหรือเสือหมอบฮะก็แล้วแต่นะครับ สาบเสือก็น่าจะเป็นชื่อ ที่เรียกว่า ชื่อทางการนะฮะ ถ้าเสือหมอบก็จะเป็นพื้นที่ บางแห่งก็จะเรียกว่าเสือหมอบนะฮะ นี่ดอกของเขาอย่างชัดๆนะครับนี่ครับ ก็แนะนำให้รู้จักนะครับสาบเสือหรือเสือหมอบครับ